สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นป .6 กับครูอิงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ใช้หนังสือเล่มนี้นะคะเตรียมตัวหาหนังสือด้วยนะคะ วันนี้ใช้หนังสือภาษาพาที วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของอ่านเสริมนะคะ อ่านเสริมในเรื่องของตัวเลขไทย แล้วก็การอ่านวันเดือนปีแบบไทย นะคะไหนใครอ่านเป็นบ้างวันเดือนปีแบบไทย ใครอ่านเป็นบ้าง ยกมือให้ดูหน่อย อ่านเป็นอีกไหมไมตี้อ่านเป็นนะคะโอเค ใครอ่านเป็นอีกบ้างเนติพจน์อ่านเป็นไหมคะ เคยอ่านเป็นครับ ใช่ไหม
ไม่เป็นครับ
บอกว่าเคยอ่านเป็นค่ะนะคะแต่ตอนนี้อ่านไม่เป็นแล้ว ใช่ไหม
ผมก็เคยอ่านเป็น
ผมก็
ใช่ครับอ่านไม่เป็น
ใช่โอเคนะคะอ่ะวันนี้ถือว่าเรามาทบทวนความรู้กันก็แล้วกันนะคะตัวเลขไทยใครๆก็เขียนเป็นนะคะแต่ เราเขียนถูกหรือไม่นั่นเอง อ่ะมาดูส่วนของตัวเลขไทยกันก่อนนะคะตัวเลขไทย บางคนบอกว่าเอ้าทำไมอ่านแบบนี้นะคะการอ่านตัวเลขไทยในอดีตเขาไม่ได้อ่านว่า0 1 2 3 4นะคะแต่เขามีวิธีการอ่านอีกแบบหนึ่งค่ะลูก1เนี่ยเขาจะอ่านว่าเอกนะคะ1เนี่ยคือเอก2โท3ตรี4จัตวา5เบญจ นะคะอ้าว ท่องพร้อมๆกันนะคะนักเรียนไม่ต้องเปิดไมค์นะลูกทำปากไปพร้อมๆกัน1อ่านว่า เอก2อ่านว่า โท3อ่านว่า ตรี4อ่านว่า จัตวาแล้วก็5อ่านว่า เบญจ อันนี้ยังไม่ยากค่ะลูกนี่คือเบสิกอยู่เดี๋ยวสุ่มถามนะสุ่มถามว่าเลขนี้อ่านว่าอะไร เดี๋ยวใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะเดี๋ยววันหลังคุณครูทำอันนั้นมาดีกว่าวงล้อสุ่มหมายเลขนะคะสุ่มอะไรดีอะสุ่มชื่อดีกว่า นะคะสุ่มชื่อดีกว่าแล้วมันจะทำหมดไหมอะทั้งหมดอะ ต่อไปเรามาดูเลข6ถึง10นะคะในหนังสือของเราจะมีแค่9นะคะแต่คุณครูขอเพิ่มเติม10ไปให้ด้วยนะคะเราจะได้เป็นผู้ที่มีความรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ6เนี่ยอ่านได้3แบบอ่านว่าโฉ ช่อหรือฉะก็ได้ นะคะ6อ่านว่าฉอ ช่อหรือว่าฉะก็ได้นะคะ7ก็อ่านได้3แบบเหมือนกัน อ่านว่าสัปตะ สัตแล้วก็สัตตะ นะคะสัปตะสัตตะแล้วก็สัตอ่านได้3แบบนะ8อัด นะคะอัดเนี่ยอ่านเลข8เนี่ยเรียกว่าอัด9ก็คือนบ นะคะ9คือนบแล้วก็10เนี่ยอ่านว่าทศนะคะทศนักเรียนเคย เรียนในวิชาสังคมนะคะทศวรรษก็คือต้องนับเป็นกี่ปีคะทศวรรษ1ทศวรรษเนี่ยเท่ากับกี่ปี กี่ปี
10 หรือเปล่า
กี่ปีคะ10ปีใช่ไหมคะเพราะทศเนี่ยเท่ากับ10นะคะ ทวนอีกหนึ่งรอบ1อ่านว่าเอก2อ่านว่าโท3อ่านว่าตรี4อ่านว่าจัตวา5อ่านว่าเบญจ6อ่านได้3แบบฉอช่อหรือว่าฉะนะคะ7อ่านว่าสัปตะสัตแล้วก็สัตตะ8อ่านว่าอัด9อ่านว่านบแล้วก็10เนี่ยอ่านว่าทศนะคะโอเคพร้อมแล้วยัง พร้อมแล้วยังพร้อมแล้วถามใครดีเนาะ ถาม เมฆ เมฆ5เนี่ยเราอ่านว่าอะไรคะ5
ห้าอ่านว่าเบญจะครับ
เบญจะเก่งมากฟรุต ฟรุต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 หายไปไหนฟรุตไม่มานะฟรุตไม่มานะฟรุตไม่มาแอนนี่3อ่านว่าอะไรคะ3
กรีค่ะ
ตรีเก่งมากค่ะต่อไป เตชินถิ่นนิคม6อ่านว่าอะไรคะเตชิน เตชินอยู่ไหมคะ
พูดบอกว่าเปิดไมค์ไม่ได้
เพื่อนๆอ้าวอยู่แต่ว่าเปิดไมค์ไม่ได้เตชินเปิดไมค์ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อฟรุตเปิดไมค์ไม่ได้ แล้วเตชินล่ะคะเตชินอยู่ในห้องเรียนไหม คุณครูฝากหน่อยนึงนะคะลูกนักเรียนเวลานักเรียนเจอเพื่อนในเกมในอะไรนักเรียนช่วยบอกเพื่อนว่าเข้ามาเรียนหน่อยนะคะเวลาเพื่อนใครก็ได้ที่เพื่อนไม่ได้เข้ามาเรียนนักเรียนบอกให้เขาเข้ามาเรียนหน่อยนะคะ มันคือผลประโยชน์ของตัวเองนะลูก เฮชธนพล
ครับผม
อยู่ อยู่เฮช9อ่านว่าอะไรคะ9 9อ่านว่าอะไร ติ๊กตอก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  อ่านว่าอะไร
ผมได้
ผมได้เอาผมบอกให้หน่อยครับ
นบครับ
นบนะคะนบโอเค อ่ะต่อไป turquoise turquoise หนึ่งอ่านว่าอะไรคะหนึ่ง หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ turquoise อ่านว่า เพื่อนช่วยหน่อยค่ะหนึ่งอ่านว่าอะไรคะ
เอก
หนึ่ง
เอกค่ะ
เอกค่ะ
อ่านว่าเอ
เอกค่ะ
หนึ่งอ่านว่าเอ แปดอ่านว่าอะไรนะลูกแปดแปดช่วยกันเร็วช่วยกัน
อัดค่ะ
อาจอาจ
อ่านนะคะ10อ่านว่า
ทศครับ
พุธนะคะเจ็ดเจ็ดเจ็ดอ่านว่า
ทศ เจ็ดอ่านว่า
สัตตะค่ะ
จัด
โอ
ครับ
เค เก่งมากนะคะเก่งมากเลยวันนี้อ่ะทีนี้นะคะเรามาดูการเขียนตัวเลขไทยบางคนนะคะเชื่อไหมว่ายังเขียนไม่ถูกเลยเวลาเขียนตัวเลขหรือว่าเขียนพยัญชนะเราจะเริ่มเขียนจากหางไปหัวหรือจากหัวไปหางคะลูก หางไปหัวหรือหัวไปหาง
หางไปหัว
หัวไปหาง
หางไป
หัวไปหาง
หัวไปหาง
หัวนะคะหางไปหัวเอ้ยหางไปหัวเหรอหัวไปหางไม่ใช่หาง
หัวไป หัวไปหาง
หัว อ่ะทีนี้มาดูนะคะเวลาเขียนเลขหนึ่งเดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดูนะคะเลขหนึ่งเนี่ยเราจะเขียนได้ยังไง มาดูเลขหนึ่งเลขหนึ่งเขียนจากหัว ลายมือในนี้ไม่ได้สวยนะคะเพราะว่าเขียนกับเมาส์ ต่อไปเลขสองก็เขียนจากหัว ลากหัวลงมานะคะลากหัวลงมานี่เป็นเลขสอง ต่อไปเลขสามนักเรียนสังเกตเส้นตรงนี้นะคะเราจะลากลงมาให้สุดให้ถึงเส้นบรรทัดเลยนะคะถึงกับ เส้นของหัวที่เริ่มเลยนะคะลากมาให้ถึง ลากขึ้นไป นะคะนี่คือเลขสามที่ถูกต้องลากมาให้ถึงให้เท่ากันนะคะต่อไปเลขสี่เริ่มจากหัวนักเรียนเขียนในอากาศไปด้วยก็ได้นะคะเขียนในอากาศไปด้วยก็ได้นี่คือเลขสี่เลขห้ามีหัวม้วนๆด้านบนด้วยคล้ายๆกับเลขสี่ใช่ไหมคะแต่เราต้องมาม้วนที่หางมันด้วยนะคะ ต่อไปเลขหกก็เขียนจากหัวมันอีกเหมือนเดิมนะคะคุณครูเห็นบางคนเขียนเลขหกแบบนี้ จริงไม่จริง ถ้าเขียนมาจากหางแบบนี้ไม่ใช่นะคะเราจะเริ่มเขียนจากหัวม้วนหัวโกนลากขึ้นไป นะคะไม่ใช่เขียนจากหางมาเขียนหัว ต่อไปเลข7นักเรียนสังเกตเลข7คล้ายๆกับเลข3ใช่ไหมคะแต่ว่าเลข7เนี่ยมันลากลงมาถึงเส้นบรรทัดล่างไหมคะ ลากลงมาถึงไหมลูกไม่ถึงนะคะหยักแค่นิดเดียวเองนี่คือเลข7นิดเดียว แล้วก็ลากขึ้นไปมีหางด้วยมีหางด้วย ต่อไปเลข8เลข8เลข8หัวหยัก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 ลากหางขึ้นไป เลข9นะคะเลข9เลข9นี่คือเลข9ส่วนเลข10ก็คือเลข1กับเลข0นะคะนักเรียนสังเกตเลข0ที่เป็นเลขไทย กับเลข0ที่เป็นเลขอาหรับิกเลข0ที่เป็นเลขไทยมันจะมีลักษณะเป็นกลมๆนะคะส่วนเลข0ที่เป็นอาหรับิกมันจะรีๆหน่อยมันจะเป็นยาวๆแบบนี้ใช่ไหมคะแต่เลข0ไทยมันจะเป็นแบบกลมๆแบบนี้เวลาเขียนเขียนให้ถูกด้วยนะคะหลายหลายคน นักเรียนอย่าคุยกันในช่องแชทนะคะตั้งใจฟังด้วย นะคะตั้งใจฟังด้วยเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเราต้องสอบนักเรียนก็จะไม่เข้าใจอีกเลข0ตรงนี้เป็นเลข0อาหรับิกนะคะมันจะยาวๆหน่อยมันจะรีๆหน่อยส่วนเลข0ไทยมันจะกลมๆนะคะกลมๆแบบนี้นะคะเวลาเขียนเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะต่อไป เรามาดูอีกนะคะว่าตัวเลขไทยเนี่ยใช้ทำอะไรอีกบ้างนะคะตัวเลขไทยของเราเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะคะลูกเพราะว่า มีใช้มานะคะมีใช้มาตั้งแต่กำเนิดตัวอักษรไทยแล้วคุณครูถามหน่อยว่าตัวอักษรไทยเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยของใคร ใครเป็นคนคิดค้นตัวอักษรไทยขึ้นมาคะ
พ่อขุนรามคำแหงครับ
พ่อขุนรามคำแหงมหาราชใช่ไหมคะตัวเลขไทยก็มีใช้มาตั้งแต่สมัยนั้นเลยค่ะลูกนะคะแล้ว ตัวเลขไทยเนี่ยใช้แทนอะไรบ้างใช้แทนจำนวนใช้แทนวันแทนสัปดาห์แทนเดือนนะคะถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีเลขอาหรับิกนะคะใช้อย่างแพร่หลายแต่ว่าเมื่อมีโอกาสที่จะได้ใช้ตัวเลขไทยนะคะเราก็ควรจะใช้ตัวเลขไทยให้ถูกต้องนะคะเพื่อเป็นความภาคภูมิใจของเราเองนะคะทีนี้เรามาดูนะคะตัวเลขที่คุณครูพูดถึงตั้งแต่1นะคะวันของเราสัปดาห์หนึ่งมีกี่วันคะสัปดาห์หนึ่งมีกี่วันคะ มีกี่วัน
7 วันวัน
มี 7 วันนะคะ สัปดาห์หนึ่งมี7วันนะคะ แล้วนักเรียนจำไว้นะคะ วันที่1วันหนึ่งค่ะหมายเลข1แทนวันอาทิตย์นะคะ วันแรกของสัปดาห์ไม่ใช่วันจันทร์นะคะ วันแรกของสัปดาห์คือวันอาทิตย์ วันสุดท้ายของสัปดาห์คือวันเสาร์ไม่ใช่วันอาทิตย์นะคะ1แทนด้วยวันอาทิตย์2แทนด้วยวันจันทร์3วันอังคาร4วันพุธ5วันพฤหัสบดี6วันศุกร์และ7วันเสาร์นะคะ ต่อไปตัวเลขที่ใช้แทนเดือนนะคะ ตัวเลขที่ใช้แทนเดือน มีการนับเดือนแบบไทยแล้วก็การนับเดือนแบบสากล นะคะ นับแบบไทยแล้วก็นับแบบสากล หมายเลข1นะคะ หมายเลข1เนี่ยแทนด้วยเดือนอ้ายนะคะ เดือนอ้ายถ้าเรานับเป็นเดือนสากลก็คือเดือนมกราคม นะคะ2คือเดือนยี่นะคะ2หมายเลข2เนี่ยเราอ่านว่าเดือนยี่ ถ้าเทียบเป็นเดือนสากลก็คือเดือนกุมภาพันธ์3เราเรียกว่าเดือน3ก็คือเดือนมีนาคมนะคะถ้านับเป็นสากล4หรือเดือน4ก็คือเดือนเมษายน5เดือน5ก็คือเดือนพฤษภาคม6เดือน6ก็คือเดือนมิถุนายน7เดือน7ก็คือเดือนกรกฎาคม8เดือน8ก็คือสิงหาคม9เดือน9ก็คือเดือนกันยายนแล้วก็10เดือน10นะคะเทียบได้ก็คือเป็นเดือนตุลาคม11นะคะหรือเดือน11ก็คือเดือนพฤศจิกายนนักเรียนบางคนยังท่องเดือนไม่ถูกเลยมกราถึงธันวาคมนะคะเดือน12นะคะเดือน12ก็คือเดือนธันวาคมมกรากุมภาอะถ้าท่องไม่ถูกคุณครูให้ไปร้องเพลงเพลงอะไร เพลงอะไรมกรากุมภามีนามีนาเมษา นะคะใช่ไหมใช่ไหมโอ้ถูกใจนะคะแสดงว่าร้องบ่อย
ก็ร้องไม่เป็น
ใช่ไหมยูร้องบ่อยใช่ไหมยู
ร้องไม่เป็น
ร้องไม่เป็น นักเรียนบางทีเราเอามาใช้ได้นะคะเราเอามาใช้ในการนับเดือนได้ เดือนที่เราไม่นับตามตัวเลขก็คือเดือนที่1กับ2เดือนที่1เราเรียกว่าเดือน อะไร
I
เดือนอ้ายเดือนที่2คือเดือน
E
ยี่นะคะโอเคทีนี้เรามาดูนะคะ นี่คือเครื่องหมายเราไม่เรียกว่าเครื่องหมายปยันน้อยนะคะลูกตรงนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายอังคั่นเครื่องหมายอังคั่นก็คือเครื่องหมายที่ใช้ในหนังสือโบราณหนังสือไทยโบราณมีอังคั่นเดี่ยวกับอังคั่นคู่แต่อันนี้คืออังคั่นเดี่ยวนะคะตัวเลขที่อยู่หน้าอังคั่นเดียวนะคะก็คือแทนด้วยวัน ตรงนี้ค่ะลูกตรงนี้แทนด้วยวันนะคะแทนด้วยวัน ตัวเลขด้านบนเครื่องหมายอังคั่นด้านบนนะคะแทนด้วยข้างขึ้น แล้วถ้าอยู่ล่างเครื่องหมายอังคั่นคือข้างแรมนะคะส่วนที่อยู่หลังอังคั่นก็คือเดือนนะคะเดือนเนี่ยเราจะนับตามปฏิทินจันทรคติหรือว่าปฏิทินแบบไทยนะคะการนับเดือนแบบไทย1ก็คือวันอาทิตย์2วันจันทร์3วันอังคาร4วันพุธ5วันพฤหัส6วันศุกร์7วันเสาร์ส่วนเดือนเดือน1คือเดือนอ้ายเดือน2คือเดือนยี่เดือนที่เหลือ เรียกตามหมายเลขเลย3ก็เดือน3 4ก็เดือน4 12ก็เดือน12นะคะถ้าเป็นข้างขึ้นต้องอยู่ด้านบนเครื่องหมายอังคั่นถ้าเป็นข้างแรมอยู่ด้านล่างเครื่องหมายอังคั่นส่วนที่อยู่หลังเครื่องหมายอังคั่นคือเดือนนะคะ แล้วเวลาอ่าน เราจะอ่านวัน แล้วก็เดือนนะคะแล้วก็ตามด้วยข้างขึ้นข้างแรมเราไม่ได้อ่านวันแล้วก็ข้างขึ้นข้างแรมนะคะ มาดูนะคะมาดูว่าอันนี้อ่านว่าอย่างไร นะคะหมายเลข6ตรงนี้แทนด้วยวัน นะคะหมายเลข6คือวันอะไร วันอะไรคะลูกช่วยกันตอบเร็ว
วันศุกร์
วันศุกร์นะคะ
วันศุกร์
ถ้าเลข3อยู่บนเครื่องหมายอังคั่นนักเรียนเวลาเขียนเราจะเขียนแค่ไม่อยู่ด้านบนก็ด้านล่างนะคะเราจะไม่เขียนทั้งสองแบบแบบนี้นะคะเราจะเลือกเอาส่วนใดส่วนหนึ่งถ้าเขียนด้านบนก็ไม่มีด้านล่างถ้าเขียนด้านล่างก็ไม่มีด้านบนนะคะอันนี้เป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมคะลูก ข้างขึ้นหรือข้างแรม
ข้างขึ้น
ข้างขึ้นเพราะเลข3อยู่บนเครื่องหมายอังคั่นใช่ไหมคะวันศุกร์เดือนอะไร
นา
เดือนอะไรเราไม่นับเดือนมีนาค่ะลูกเดือนมีนาคือแบบสากล
เดือนสาม
สาม
เดือน3วันศุกร์เดือน3ขึ้น กี่ค่ำ
สามค่ำ
ขึ้น3ค่ำเก่งมากนะคะต่อไป อันนี้ต่อค่ะลูกหมายเลข2นี่คือวันอะไร วันอะไร
วันจันทร์
วันจันทร์
วันจันทร์นะคะวันจันทร์เดือน1เราอ่านว่าเดือน1ไหมคะเราอ่านว่าเดือนอะไร
เดือน
เดือนอ้าย
ใต้
เดือนอ้ายนะคะวันจันทร์เดือน อ้าย
อ่า
ขึ้นหรือแรมคะลูกข้างขึ้นหรือข้างแรม
แรม แปดค่ำ แรม8ค่ำครับ
ข้างแรม
แรม8ค่ำโอเคเก่งมากนะคะอ่ะมาดูซิว่าอันนี้ตอบได้หรือเปล่าอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เลข2ตรงนี้คืออะไร
คือวันครับ
วันนะคะเทอร์พอยต์หมายเลข2คือวันอะไรคะ
วันค่ะ วันจันทร์ครับ
วันจันทร์นะคะวันจันทร์อ่ะ เดือนหมายเลข3คือเดือนอะไรคะ
เดือนสามครับ
เดือน 3
เดือนมีนาครับ
เดือน3เราไม่อ่านว่าเดือนมีนาค่ะลูกเราไม่อ่านว่าเดือนมีนาอ่านแบบไทยนะคะถ้าเดือนมีนาคือเดือนแบบสากลเดือนไทยเราอ่านว่าเดือน3ข้างขึ้นหรือข้างแรมคะ
ขึ้นครับ
ขึ้นอะไรลูก
ขึ้นแปดครับ
ขึ้น8 8อะไร
แปดค่ำ
8ค่ำเราจะอ่านได้ว่าวันจันทร์เดือน3ขึ้น8ค่ำถูกต้องค่ะต่อไปถามใครดีนะ ถามโฟกัส
ทำผม
โฟกัส วันที่6คือวันอะไรคะลูกวันที่6
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์นะคะวันศุกร์ เดือนหมายเลข10คือเดือนอะไรคะ
เดือนสิบค่ะ
เดือน10เลข9ตรงนี้เป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมคะลูก
ข้างแรมค่ะ
ข้างแรมเราอ่านได้ว่าวันศุกร์เดือน
วันศุกร์เดือนสิบ ขึ้นเก้าค่ำเอ้ย
ขึ้นหรือแรม
แรมเก้าค่ำ
แรม9 ค่ำโอเคถูกต้องค่ะต่อไปนะคะต่อไปแบงค์
แรมเก้าค่ำค่ะ
อยู่ไหมคะ แบงค์อยู่ไหมลูก แบงค์ไม่อยู่นะคะถาม นัดอยู่ไหมคะนัดอยู่ไหมลูก นัดไม่อยู่ผู้กันอยู่ไหมคะ ผู้กันอยู่ไหมลูก ผู้กันก็ไม่อยู่ ถามคนที่เห็นอยู่ก็แล้วกันนะคะคนอื่นที่หายไปเนี่ย ก็ค่อยทบทวนเอาเองนะคะต่อไปอาณา วันหนึ่งหนึ่งคือวันอะไรคะลูก หนึ่งคือวันอะไร หนึ่งคือวันอะไรคะลูกสัปดาห์หนึ่งมี7วัน1วัน ไอซ์ช่วยเพื่อนหน่อยค่ะหนึ่งคือวันอะไรคะ
วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์ครับ
หนึ่งคือวันอาทิตย์นะคะหนึ่งคือวันอาทิตย์แล้วหนึ่งด้านหลังที่หมายถึงเดือนคือเดือนอะไรคะ
เดือนอ้าย
เดือนหนึ่งค่ะเดื
เดือนอะไรลูก
อนอ้าย
เดือนอ้าย
เดือนอ้ายนะคะเดือนอ้ายเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมคะ
ข้างแรมค่ะ
ข้างแรมแรมอะไรลูก
แรมสองค่ำค่ะ
สองค่ำค่ะ
แรม ค่ำนะคะโอเคสำหรับวันนี้ใครมีอะไรสงสัยบ้างคะ มีไหมลูกไม่มีนะคะ ค่ะ